ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒนรี นิธิรัตนกาญจน์ ชื่อเล่นโซออย ขณะนี้กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 สาขาจิตวิทยา คณะวิทยาลัยการฝึกหัดครู มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ต่อมไพเนียหรือต่อมเหนือสมอง เป็นต่อมที่มีขนาดเล็ก มีความยาวประมาณ 4-8 มิลลิเมตร อยู่กึ่งกลางระหว่างเซลล์ซีรีบรัมซีกซ้ายและซีกขวา หน้าที่ของต่อมไพเนียยังไม่ทราบแน่ชัด แต่จากการศึกษาพบว่าต่อมไพเนียผลิตและหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งทำหน้าที่การควบคุมการหลับนอน อารมณ์ การเข้าสู่วัยหนุ่มสาว และการสืบพันธุ์ เมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่มีสารจำพวกเอมีน การหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินจากต่อมไพเนียจะเกี่ยวข้องกับการรับแสงและความสั้นยาวของสายตาในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ในเวลากลางวันเมื่อเรตินาในลูกตารับแสง ก็จะส่งกระแสประสาทไปยังเซลล์ประสาทซิมพาเทติก และจะส่งไปยังต่อมไพเนียเพื่อยับยั้งการหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน และในเวลากลางคืนที่ไม่ได้รับแสงแล้ว ต่อมไพเนียจะหลั่งออกมามากขึ้น ดังนั้นต่อมไพเนียจะหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินในเวลากลางคืนมากกว่าในเวลากลางวัน เมลาโทนินจะกระตุ้นการหลับนอนในเวลากลางคืน และยับยั้งการหลั่งโกนาโดทรอปินรีสซิ่งฮอร์โมนจากไฮโปทาลามัส จากการศึกษาพบว่าเด็กวัยรุ่นจะมีปริมาณเมลาโทนินสูงมากในเม็ดเลือด ดังนั้นจึงเชื่อว่าเมลาโทนินทำหน้าที่ควบคุมการเข้าสู่วัยหนุ่มสาว นอกจากนี้ยังเชื่อได้อีกว่ายังเกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ของสัตว์ด้วย
ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หวังว่าเรื่องต่อมไพเนียจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ